สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็พบกับมนลี่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็แอบมาในรอบดึกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวน้ำหอมนั่นเองค่ะค่ะแต่ก่อนไปรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปของแอดมินมาตลอดนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เข้ารับชมใหม่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกสั่นกระดิ่งแรงๆไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เพราะว่าคลิปใหม่ๆของเรานะคะ มีหลากหลายสาระให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวน้ำหอมนั่นเองค่ะ เนื่องจากแอดมินนะคะช็อปมาจาก แอปนะคะแอปดังนะคะ แล้วก็ก็จะมาบอก ลูกเพจนะคะ บอกทุกๆท่านนะคะว่าอันไหนใช้ดีอันไหนกลิ่นติดทนนานนะคะเผื่อแบบว่าท่านใดกำลังเลือกซื้ออยู่นะคะค่ะแอดมินก็จะมาแนะนำตัวแรกเลยนะคะ อันนี้แอดมินก็จะซื้อมาใน 3 สีนะคะ แต่ก็ราคาไม่แพงนะคะร้อยต้นๆนะคะ 3 สี ก็จะมีสีแดงนะคะ ซึ่งแอดมินใช้ไปหมดแล้วนะคะ อันนั้นอ่ะจะกลิ่นหอมแล้วก็ติดทนนานมาก แล้วก็แอดมินก็ชอบใช้มากนะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินสีดำนะคะ สีดำนี่ก็จะหอมแบบกลางคืนนะคะ แบบว่าหวานๆนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ต่อนะคะ ชุดนี้ก็จะมีแบบ4เซตนะคะ เขาก็จะมีกล่องแบบน่ารักน่ารักมาให้นะคะ ก็จะซื้อมาแบบ4เซต4กระปุกนี้นะคะ ก็3ตัวนี้นะคะ กลิ่นก็จะบางเบามากนะคะ แบบว่าหอมหวานนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยติดทนนานเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวสีดำนี้นะคะ กลิ่นจะหอมมากค่ะ หอมแล้วก็แบบ สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบกลิ่นแรงนะคะ ก็จะแบบว่าจะไม่ค่อยชอบตัวนี้สักเท่าไหร่แต่สำหรับแอดมินนะคะแอดมินนะคะชอบมากกลิ่นหอมแบบว่าแล้วก็ติดทนนานมากค่ะหลายชั่วโมงทีเดียวเลยค่ะเซตนี้ก็ราคาร้อยต้นๆเหมือนกันค่ะ ส่วน3สี3กลิ่นนี้นะคะ ก็จะแบบว่า หอมแต่ว่าหอมหวานๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยติดทนนานสักเท่าไหร่สู้สีดำนี้ไม่ได้นะคะ สีดำนี้นะคะ สีนี้นะคะก็จะแบบว่าติดทนนานมากนะคะ ซึ่งแอดมินอ่ะชอบใช้มากเวลาที่แอดมินออกไปไหนตอนกลางคืนนะคะ แบบว่า ยังไงก็ต้องได้พูดนะคะ ออกคืนนี้อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เลยค่ะที่แบบว่ามาแรงนะคะ มาแรงแล้วก็กำลังมาใหม่นะคะ ก็กล่องหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ39 บาทค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ แอดมินจำได้ว่าแอดมินซื้อ 3 ขวดนะคะ 3 กล่องนี้นะคะก็จะเป็น90 บาทนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำหอมวิเวียนนะคะ ซึ่งหอมมากนะคะเขามีทั้งหมดนะคะ 7 กลิ่น แต่แอดมินตอนนี้แอดมินซื้อมาอยู่ 3 กลิ่นนะคะ มีแบบว่า อันนี้นะคะจะหอมแบบผู้ชายแอดมินอ่ะจะชอบแบบน้ำหอมกลิ่นผู้ชายค่ะเพราะแบบว่ายังไงอะแอดมินอะชอบผู้ชายฉีดน้ำหอมแอดมินก็เลยแบบว่าชอบใช้น้ำหอมแบบผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าหอมหวานหวาน หอมแบบคุณหนูอะไรเนี่ยอันนี้เป็นแบบผู้ชายมีเสน่ห์ค่ะ ซึ่ง2ตัวนี้นะคะแบบ3ตัวทั้ง3ตัวเลยค่ะจะเป็นแบบหอมติดทนนานมากเลยค่ะหอม8ชั่วโมงนะคะแบบว่าขวดก็มักสมราคาเนาะก็แบบว่า39บาทขวดก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าหอมมากนะคะหอมแบบกลิ่นยาวนานเลยนะคะเป็น แล้วเวลาที่แบบว่าเรานะคะแบบ อากาศร้อนๆแล้วเหงื่อเราออกนะคะก็จะแบบว่ากลิ่นก็แบบยังอยู่แล้วกลิ่นก็แบบลอยมา ซึ่งแอดมินใช้นะคะวันนี้ ก็แบบมีคนทักว่าเอ๊ะใช้น้ำหอมอะไรทำไมหอมจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแอดมินอะแบบกังวลไงแบบเวลาเดินเยอะๆอะไรเงี้ยแบบร้อนๆอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็แบบ กลัวว่าตัวเองกลิ่นไม่หอมอะไรเงี้ยแต่พอใส่น้ำหอมนี้เข้าไปนะคะแบบว่าปรับกลิ่นของเราเลยนะคะแบบว่าแบบกลิ่นแบบเหมือนเฉพาะตัวของเราแบบกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะแต่ตัวเราเองน่ะใส่จะไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่แต่คนที่แบบอยู่ข้างๆเราจะแอบได้กลิ่นเรานิดนึงนะคะซึ่งแอดมินแนะนำเลยนะคะ3ตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะของวิเวียนนะคะเพราะแอดมินลองใช้มันแล้วแล้วก็แบบว่าแอดมินติดใจมากนะคะอันนี้แอดมินก็เพิ่งใช้ได้มา 2-3 วันนะคะส่วนตัวนี้แอดมินอะซื้อมานานแล้วแต่แอดมินอะ3ขวดเนี้ยแอดมินจะไม่ค่อยได้ใช้ทุกคนเห็นนะคะเพราะว่ามันยังเต็มอยู่เลยนะคะเพราะว่ากลิ่นแบบว่ามันหวานแบบอ่อนๆแต่ว่ากลิ่นไม่ติดทนนานนะคะแอดมินก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้มันก็เลยอยู่แบบเต็มขวดส่วน2ตัวนี้นะคะก็ หมดไปครึ่งนึงมันก็หอมดีนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยติดทนนานนะคะแต่สำหรับที่แอดมินจะยกให้ตัวที่ติดทนนานเลยนะคะก็เป็นตัวนี้แล้วก็วิเวียนเลยค่ะวิเวียนนะคะติดทนนานจริงๆค่ะแอดมินการันตีได้เลยค่ะแล้วก็หอมมากนะคะยิ่งเหงื่อออกนะคะยิ่งหอมมากเลยค่ะค่ะ ก็ยังไงนะคะเมื่อท่านผู้ชมนะคะไปเลือกซื้อก็อย่าลืมนึกถึงนะคะนี่นะคะ3ตัวนี้เลยวิเวียนนะคะแอดมินแนะนำว่าใช้ดีมากๆแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะแล้วก็หอมยาวนานนะคะ 7-8 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะตอนเนี้ยแอดมินฉีดตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะยังแอดมินก็ยังได้กลิ่นอยู่เลยนะคะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะในการรีวิวน้ำหอมนะคะว่าตัวไหนใช้ดีตัวไหนหอมยาวนานนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปของแอดมินนะคะเดี๋ยวเราวันพรุ่งนี้เราเจอ กับเรื่องแซ่บๆนะคะแอดมินเตรียมไว้แล้วนะคะเพราะว่าทางบ้านขอแอดมินมาแอดมินก็จะมี EP 2 ต่อนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ อีกท่านนะคะที่รับฟังแอดมินจนจบนะคะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ